ไนต์คลับโดมินิกันถล่มขณะคอนเสิร์ต เสียแล้วเกือบ 100 คน เร่งค้นหาผู้รอดชีวิต เกิดเหตุหลังคาไนต์คลับถล่มในกรุงซานโตโดมิงโก เมืองหลวงของสาธารณรัฐโดมินิกัน ขณะจัดคอนเสิร์ตของนักร้องดังเปเรส ล่าสุดมีรายงานผู้เสียแล้วอย่างน้อย 98 ราย และบาดเจ็บกว่า 150 คน หนึ่งในผู้เสียคือ รับบี้ เปเรส นักร้องแนวเมเรงเกชื่อดัง และนายออกตาวิโอ โดเทน อดีตนักเบสบอล MLB และผู้ว่าการจังหวัด ซึ่งเสียระหว่างทางไปโรงพยาบาลหลังได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ ในงานยังมีบุคคลสำคัญหลายรายเข้าร่วม รวมถึงนางเนลซี ครูซ ผู้ว่าการจังหวัดมอนเตคริสตี โดยขณะนี้ทีมกู้ภัยกว่า 400 คนกำลังเร่งค้นหาผู้ที่ยังติดอยู่ใต้ซากอาคารอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลโดมินิกันได้ส่งเครื่องจักรและอุปกรณ์หนักเข้าเสริมการค้นหา เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยและตรวจสอบสาเหตุของเหตุการณ์ครั้งนี้ต่อไป